สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ ISUZU D-MAX Cab หนึ่งจุดเก้า S นะคะ เกียร์แมนนวลปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถนะคะ และกระจังด้านหน้ากันนะคะ โลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า แม็กไม้ยางใหม่นะคะ แถมให้เลยนะคะ สีเส้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะคะ ภายในนะคะจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ วิทยุนะคะ ภายในนะคะ ด้านหลังนะคะ ขอบยางประตูนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีกันชนหลังให้นะคะ สติ๊กเกอร์ Isuzu นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ D-Max Cab นะคะ แต่งซิ่งแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ นะคะ วันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ